สวัสดีค่ะ Extern โชติกาค่ะ แล้วก็ Extern ชวานากรนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Enhanced Recovery After Surgery หรือว่า ERAS ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยจะมาขอแนะนำให้รู้จักกับ ERAS Protocol นะคะ ERAS Protocol เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อ maintain organ function นะคะ ในระหว่าง pre-op แล้วก็ post-op นะคะ แล้วก็ลด stress นะคะที่เกิดจากการ surgery ค่ะ หลังจากที่ได้มีการศึกษานะคะ ปัจจัยที่ดีแล้วก็ไม่ดีในการมีผลต่อ surgery นะคะ ออกมาเป็น ERAS Protocol นะคะเราจะแบ่งเป็น 3 ระยะนะคะ ในเป็นระยะ pre-op intra-op แล้วก็ post-op ค่ะสำหรับระยะ pre-op นะคะ เราจะทำการ pre-op education นะคะ ให้กับคนไข้ค่ะ การลด fasting time นะคะ การให้คาร์โบไฮเดรตค่ะ การไม่ทำ bowel preparation นะคะ การป้องกัน venous thromboembolism นะคะ การให้antibiotic ค่ะ แล้วก็การ warming คนไข้นะคะสำหรับ intra-op นะคะ เราก็จะมีการ keep warm นะคะ การทำเทคนิคแบบ opioid sparing นะคะ การทำเทคนิคนะคะของ surgical ค่ะ แล้วก็การงดใส่ NG ใส่ drain นะคะ แล้วก็สำหรับ post op เนี่ย เราก็จะทำ early nutrition นะคะ early ambulation แล้วก็มีการทำ catheter removal นะคะสำหรับ pain control การให้ fluid ที่เหมาะสมนะคะ การป้องกัน nausea vomiting นะคะ เราจะทำทั้งใน peri-op แล้วก็ post op ค่ะ ค่ะ เริ่มเราก็จะมาดูเรื่องของ evidence นะคะ ที่มา support แล้วก็ disprove ตัว ERAS protocol ค่ะ ค่ะ ก็มาดูpaper แรกนะคะที่ support การใช้ ERAS protocol นะคะ ก็อันนี้เป็น ERAS pathway นะคะ ในเคส breast reconstruction นะคะ ศึกษาเป็นแบบ systematic review นะคะ แล้วก็ meta analysis นะคะ เขาบอกว่า ERAS เนี่ยสามารถลดการใช้ opioid ได้ นั่นหมายความว่าอาจจะหมายถึงลดการเจ็บปวดได้นะคะ แล้วก็ลด length of stay นะคะใน hospital ค่ะ ก็เขาบอกว่าการที่ลดสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันไม่เพิ่ม complication ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับ paper นี้ก็มีการ support นะคะ ERAS นะคะในการทำ bariatric surgery นะคะ ศึกษาเป็น systemic review นะคะ แล้วก็เป็น randomized control trial ค่ะ ก็เขาบอกว่า ERAS เนี่ยสามารถลด length of stay ได้นะคะ เหมือน paper ที่แล้วเลยนะคะ แล้วก็สามารถลดเรื่องของ post operative nausea vomiting ได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับ paper แรกนะคะที่ disprove ตัว ERAS protocol นะคะ เป็น paper เดียวกับที่เราได้เสนอไปอันแรกนะคะที่ support นะคะ เป็นการใช้ ERAS ใน case breast reconstruction นะคะ เขาบอกว่าแม้จะใช้โอปิออยน้อยลง การนอนโรงพยาบาลน้อยลง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องของ การเกิด complication นะคะ ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของ major complication การเกิด remission การมีเกิด hematoma หรือ infection เนี่ย ไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ค่ะใน paper นี้นะคะก็ใช้ ERAS นะคะใน colorectal surgery นะคะ เขาบอกว่าไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะสำหรับเรื่องของ post operative mortality นะคะ ระหว่างการใช้ ERAS แล้วก็ไม่ใช้ ERAS ค่ะ ค่ะสำหรับอันนี้สุดท้ายนะคะ เขาก็บอกว่า ERAS เนี่ยเป็นการศึกษาเฉพาะเคสที่ elective surgery เท่านั้นนะคะสำหรับเคสในการผ่าตัดแบบพวกแบบ onco หรือว่าการผ่าตัดแบบ emergency นะคะ ยังไม่มีการศึกษาอย่างแท้จริงค่ะ ต่อมานะคะเรามาดู ERAS protocol นะคะที่ใช้ใน Ramathibodi ค่ะ โดยเราจะแบ่งเป็น 3 ระยะนะคะ ก็คือ pre-op intra-op และก็ post-op ค่ะสำหรับใน pre-operative นะคะ เราจะทำการ information นะคะ counseling นะคะ การเตรียม nutrition นะคะ การทำ anemia screening แล้วก็ management เบื้องต้นนะคะ การทำ bowel preparation การทำ systemic antibiotic prophylaxis นะคะ การป้องกัน VTE ค่ะ การ maintain euvolemia นะคะ แล้วก็การ selective premedication ค่ะ สิ่งที่เราทำใน intraoperative นะคะ คือการ keep warm คนไข้ค่ะ การดมยาแบบ multimodal analgesia นะคะ แล้วก็การทำ perioperative fluid therapy ค่ะ และสำหรับ post operative นะคะ เราจะทำการ early feeding early ambulation และก็ early catheter removal ค่ะ ค่ะในข้อที่ 3 นะคะ ถามว่าการทำ bowel preparation นะคะ มีความสำคัญหรือไม่นะคะ ก็ข้อนี้นะคะ ขอตอบคำถามด้วย paper นี้ค่ะ Antibiotic Prophylaxis in Colorectal Surgery are oral, intravenous or both based and is mechanical bowel preparation necessary นะคะ ค่ะ ก็อันนี้เป็น systemic review นะคะเขาได้เปรียบเทียบในกลุ่มที่ให้ antibiotic prophylaxis ไม่ว่าจะเป็นแบบ oral หรือ intravenous หรือแบบทั้งสองอย่างนะคะ การทำ bowel preparation หรือการไม่ทำ bowel preparation เนี่ย มี benefit ที่พอๆกันค่ะ ค่ะสำหรับ Meta Analysis เรื่อง Association of Mechanical Bowel Preparation and Oral Antibiotic Before Elective Colorectal Surgery with Surgical Site Infection นะคะ ค่ะมีการศึกษาว่าการทำ Mechanical Bowel Preparation ร่วมกับการให้ antibiotic เมื่อเปรียบเทียบกับการให้ antibiotic อย่างเดียวเนี่ย เรื่องของ infection ไม่ต่างกันนะคะ
พูดถึงเรื่องต่อไปนะครับ เป็นคำถามว่าเราควรจะ NPO กี่ชั่วโมง หรือว่าเราดื่มน้ำหวานก่อนผ่าตัดได้ไหมครับ ก็จาก guideline ของใน perioperative care นะครับของ ที่ทำใน elective colorectal surgery มี recommendation ของปี 2018 ว่า จริงๆแล้วเราสามารถให้คนไข้เนี่ยทานอาหารได้ ถึง 6 ชั่วโมงก่อนผ่าตัด หรือว่าถ้าเกิดจะเป็น clear fluid หรือว่าเป็น ตัวเครื่องดื่มที่มีคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำหวานเนี่ยนะครับ ก็สามารถทานได้จนถึง 2 ชั่วโมงก่อนผ่าตัดเลย สำหรับในผู้ป่วยที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ gastric emptying นะครับ ส่วนใน ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของ delay gastric emptying time หรือว่าในผู้ป่วยที่ เป็นเคส emergency กรณีนี้ก็จะ แนะนำให้เป็น fasting 6 ชั่วโมงก่อนผ่าตัด อันนี้เป็น paper อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ ทดลองเรื่องการให้ เครื่องดื่มประเภทน้ำหวาน ในผู้ป่วยก่อนผ่าตัด ก็คือเขาให้ผู้ป่วยเนี่ย ทานน้ำหวานได้จนถึง 3 ชั่วโมงก่อนผ่าตัด แล้วผลที่พบก็คือว่า มีส่วนช่วยให้ ลดเรื่องของ ความหิวหรือว่าความอยากอาหาร หรือการกระหายน้ำได้ ดีกว่า ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของยาแก้ปวดว่ามีผล หรือส่งผลอะไรต่อ ERAS หรือเปล่านะครับ ใน recommendation ของปี 2018 นะครับ ก็ได้บอกว่า post operative pain control ด้วยการใช้ analgesic drug มันเป็นสิ่งสำคัญใน ERAS มาก โดยที่เขาแนะนำเป็น multimodal analgesia นะครับ ก็คือการใช้ยาลดความลดปวด การ ใช้ analgesic drug หลาย ๆ ประเภท หลาย ๆ mechanism ที่ต่างกันเนี่ยมาช่วยออกฤทธิ์ซึ่งกันและกัน ซึ่ง goal หลักเลยก็คือเป็นการช่วย ลดปริมาณการใช้โอปิออยด์ซึ่ง มีผลทำให้ลด length of stay ในโรงพยาบาลก็คือ อยู่โรงพยาบาลได้น้อยลง อยู่โรงพยาบาลน้อยลง มี bowel function เนี่ยกลับมาทำงานได้ปกติเร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นอีก paper หนึ่งนะครับที่บอกว่าการใช้ multimodal analgesic therapy เนี่ย ซึ่ง มี goal หลักคือการ ลดปริมาณการใช้โอปิออยด์ซึ่งจะช่วย ลด side effect ของโอปิออยด์ไปด้วย เป็น สิ่งสำคัญของ ERAS protocol เลย นี่เป็นตัวอย่างของ analgesic drug ต่างๆนะครับ Para-NSAID Nefopam หรือ อีกชื่อหนึ่งก็คือ Acupan Lidocaine Gabapentin NMDA antagonist หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ regional anesthesia นี่เอง ต่อไปเรามาดูกันว่า ในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะครับ มีผลต่อ ERAS protocol หรือว่าเกี่ยวข้องกับ ERAS protocol อย่างไรบ้าง ก็จากการศึกษา ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็บอกว่า ERAS protocol เนี่ยไม่ได้ถูกผลกระทบต่อ สถานการณ์โควิดเท่าไหร่นัก แต่ว่า อาจจะเป็นผลที่ ดีในการที่จะหยิบเอา ERAS protocol มาปรับใช้ให้มากขึ้น ซึ่ง มันก็มีผลที่จะทำให้การอยู่โรงพยาบาลของผู้ป่วยเนี่ยสั้นลง กลับบ้านได้เร็วขึ้น ลดโอกาสการติดเชื้อในโรงพยาบาล ซึ่ง ก็ส่งผลทั้งตัวผู้ป่วยเอง แล้วก็เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลของโรงพยาบาล หรือสถานพยาบาลด้วยนะครับ ซึ่งดังนั้น ERAS เนี่ยก็อาจจะเป็น สิ่งที่ ตอบโจทย์ใน โปรโตคอลของ การป้องกันการติดเชื้อ ไวรัสโควิด -19 ของแต่ละโรงพยาบาลด้วย หัวข้อต่อไปนะครับก็คือว่าโปรไบโอติกเนี่ย มีผลหรือว่า ส่งผลต่อ การผ่าตัดอย่างไรนะครับ โอเค งั้นเริ่มต้นเรามารู้จักเทอมกันก่อนนะครับ โปรไบโอติกส์เนี่ย หมายถึงว่าเป็น living microorganism ที่ อยู่ใน GI tract ของเรา แล้วก็ มีผลที่ช่วย ในเรื่องของฟังก์ชันของระบบ GI tract อีกคำหนึ่งคือ prebiotic prebiotic เป็นสารอาหารที่ จะมีการ ส่งผลในเรื่องของ ช่วยกระตุ้น growth แล้วก็ activity ของแบคทีเรียใน colon ซึ่งทั้ง pro และ prebiotic เนี่ย ถ้าเอามา รวมกันก็จะเรียกเป็นเทอมว่า synbiotic นะฮะ โดย paper ที่หยิบขึ้นมานี้นะครับ ก็ สรุปออกมาว่า prebiotic หรือ synbiotic เนี่ยนะครับ มันมีความปลอดภัยแล้วก็ มีผลที่ ไปในทางที่ดีนะครับ ซึ่งเป็นการช่วยลด complication จาก การผ่าตัด ซึ่งเป็น infective complication นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมี paper มี study ในการช่วยสนับสนุนในทางของโปรไบโอติกหรือ synbiotic แต่ก็ยังไม่ได้เป็น recommendation ใน guideline นะครับ ข้อมูลก็คงต้อง ศึกษาเพิ่มต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จบ Presentation ของพวกเราสองคนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทั้งผู้ฟังทุกคนที่เข้ามารับฟังด้วยนะครับ